ค่ะ วันนี้มาแชร์วิธีทำไข่ต้มเบียร์กันนะคะ เราใช้ไข่ที่ต้มสุกแล้วนะคะนำมาบั้งรอบๆไข่แบบนี้ค่ะ จากนั้นเรานำไข่ใส่หม้อ แล้วเทเบียร์ลงไปได้เลยค่ะ เบียร์ 490 ml ต่อไข่ 6-9 ฟองนะคะ เราจุดเตาด้วยไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆ อย่างน้อย 30 นาทีค่ะ ในส่วนของซอสปรุงรสนะคะ เราใช้ซอสปรุงรสฝาเขียว 40 ml ค่ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ เราเคี่ยวเข้าไปจนน้ำเข้างวดนะคะ การนำเอาเบียร์มาประกอบอาหาร แอลกอฮอล์ที่ได้รับความร้อนที่เหมาะสม จะทำให้แอลกอฮอล์ระเหย รสชาติของเบียร์จะอร่อยขึ้นค่ะ ทานเป็นกับข้าวอร่อยด้วยนะคะทุกคน ลองไปทำดูนะคะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Enjoy ค่ะ